การเป็นผู้นำที่จะต้องสดใหม่ตลอดเวลาในที่ทำงาน มันมีความท้าทายอันหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เนาะมันมีช่วงขึ้นมีช่วงลง เพราะฉะนั้นการทำงานในที่ทำงานมันเป็นช่วงหนึ่งที่เราต้องแสดงตัวว่าเรา perform ได้ ว่าเราต้องแข็งแรง ว่าเราต้องเข้มแข็ง แต่อีกด้านหนึ่งจุดที่เราพัก อย่างเช่นอยู่ที่บ้าน หรือการไปพักผ่อนของคุณ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราจะ recharge ตัวเองกลับมา เพื่อให้กลับมาที่ทำงานแล้วคนเห็นเราแข็งแรงเข้มแข็ง เขาไม่ได้เห็นเราช่วงที่ต้องอ่อนแอ แล้วก็ช่วงที่เราต้องชาร์จแบตตัวเอง เพราะฉะนั้นไอ้ความท้าทายอันหนึ่งคือรู้ตัวว่าช่วงอ่อนแอกำลังจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นให้เอาตัวเองออกไป recharge ก่อนไปชาร์จแบตก่อน ก่อนที่มันจะมา show up ในที่ทำงาน หรืออีกแบบหนึ่งถ้าความอ่อนแออันหนึ่งเนี่ยที่ไม่ใช่ทางร่างกาย มองถึงว่าความไม่รู้ บางคนคิดว่าความไม่รู้เป็นเรื่องอ่อนแอ เวลาเป็นผู้นำขึ้นมาเนี่ยเรามักจะคิดว่าฉันต้องรู้ทุกอย่าง ฉันต้องแก้ได้ทุกปัญหา ถูกไหมฮะ แต่มาในยุคนี้เนี่ยอันนั้นไม่ใช่คำตอบแล้วแน่นอน เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยทำให้เรานั้นไม่สามารถตามทุกอย่างได้ทัน เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำต่างจากเป็นผู้ตามตรงที่ว่า เวลาที่ผู้นำไม่รู้ถึงคำตอบในบางอย่าง เขารู้ว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ เขาจะ take action เพื่อไปให้รู้ให้ได้และมาแก้ปัญหาต่อ แต่ผู้ตามมักจะบอกไม่รู้ แล้วก็รอให้คนอื่นหาคำตอบให้ นี่คือความแตกต่างแหละ กับการที่คุณอาจเป็นผู้นำที่บอกว่าฉันยังไม่รู้เรื่องนี้ ผมขอไปหาข้อมูลก่อน ถ้าคุณกล้าที่จะยืนยันในแบบนั้นได้กับคนอื่นๆเนาะกล้าพูดแบบนั้นได้เนี่ยคุณต้องมีความมั่นใจมากประมาณหนึ่งเลยถูกไหมกับการที่เราจะบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่รู้เรื่องนี้นะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาข้อมูลก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้คำตอบ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันต้องใช้ความกล้ามากเหมือนกัน กับการที่ตัวตนคุณไม่ถูกกระทบ กับการที่คุณไม่รู้ในบางเรื่อง แต่คุณจะไปหามัน เพราะว่าคุณมี commitment บางอย่างในการที่จะทำให้มันไปต่อได้ นี่คือความแตกต่างแหละ เรากำลังพูดถึงความอ่อนแอใน 2 มุมเนาะ มุมหนึ่งคือร่างกายที่อาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก อันที่ 2 คือกับการที่เราไม่รู้ในบางเรื่อง ซึ่งดูเหมือนอ่อนแอ แล้วก็เริ่มยอมรับในตัวเองว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้ ฉันจะไปหาให้ จะไปเรียนรู้เพิ่มเติม สิ่งที่ผู้นำที่ดีควรจะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้เพื่อให้เขาสามารถเติบโตในเกมของการเป็นผู้นำในระยะยาวได้